สวัสดีครับข่าวตอนนี้ซองบงดีมีเรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเชอ่นเคยข่าวสายเชลซีและข่าวดวการฟุตบอลแบบนี้นะครับพราอข่าวมันเริ่มมีเรื่องของกองหน้าเข้ามานะครับผมตอนนี้กองหน้าเพียบเลยนะมีทั้งเรื่องของอัปเดตของโยเคเรสนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของว่ายังสนใจเอกิฟิเก้นะแล้วก็โรดิโก้ด้วยสําหรับที่หลายๆคนที่ถามมานะครับผมไปฟังกันเลยมีข่าวเยอะเหมือนกันนะไปเริ่มกันที่ก่อนอื่นนะครับผมก่อนจะไปเรื่องตลาดซื้อขายขอไปพูดถึง บทบาทของเอ o โซมาเลสกาก่อนแล้วกันนะที่ช่วยกระตุ้นทีมนะครับผมในช่วงที่พักครึ่งแล้วเราตามหลังเรอเบติสอยู่1นใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยก็ครึ่งหลังเนี่ยลงกลับมาเล่นเตรียมตัวอะไรใหม่นะครับผมแล้วก็กลับมาไปชนะได้4ประตูต่อนหนึ่งเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยรายงานจากไซมอนจอน์ซันนะครับผมของแอตติยูเคเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหนอกจากเรื่องการกระตุ้นในช่วง ในช่วงของพักครึ่งแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของบทบาทที่ตัวนักเตะด้วยแล้วก็บอบร์หารเนี่ยให้ความสําคัญกับเอนโซมาเลสกาด้วยเหมือนกันนะครับผมอ้าวซซมโกจอนซันเนี่ยบอกว่าไงเขาบอกว่าเอนโซมาเลสกาเนี่ยในนัดชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสําคัญเลยนะที่พาเชลซีเนี่ยคว้าแชมป์นะโดยเฉพาะคําพูดระหว่างพักครึ่งนะครับผมที่ทีมเนี่ยตามหลังเรอัลเบติสอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะ,ะเขาเนี่ย เน้นให้ลูกทีมลืมครึ่งแรกเลยนะแล้วก็เริ่มใหม่ในครึ่งหลังพร้อมกับเปลี่ยนตัวริสเจมลงมาแทนมาโลกุสโตทางฝั่งขวานะซึ่งเป็นจุดอ่อนในครึ่งแรกเจมเนี่ยก็มั่นใจนะแล้วก็บอกกับโพชนะเฮ้ย <"Hey, S 1> เจ้านายไม่ต้องพวงนะเราจะชนะเกมนี้ได้แน่ๆหลังจากพิชานะกลับมาได้4ประตูต่อหนึ่งเนี่ยบรรยากาศงานเฉลิมฉลองนะครับผมในโรงแรมคิวนะที่เมืองรอสครอฟนะครับผมเต็มไปด้วยความสุขนะนะนักเตะครอบครัวแล้วก็ทีมงานเนี่ยร่วมกันถ่ายรูปก,กับถ้วยแชมป์นะมีคลิปเต้นนะครับ รวมถึงการประกฏตัวของมิฮโลมูดิกนะที่ถูกแบนนะครับผมแต่ก็ได้เหรียญน,นะเพราะว่ามีผลงานในช่วงแบ่งกลุ่มด้วยเหมือนกันทีนี้นักเตะหลายคนเนี่ยที่ไม่ได้ลงเล่นในนาชิงเนี่ยก็ได้รับการขอบคุณจากทีมงานนะทำให้เห็นถึงทีมเวิร์กที่เหนียวแน่นมาเลสกีเองเนี่ยก็ได้รับเสียงชื่นชมจากนักเตะนะอย่างเช่นมาดูเอเกและก็บอกบริหารเนี่ยซึ่งมั่นใจว่าเขาเนี่ยคือคนที่ใช่นะแล้วก็เชลซีเนี่ยปิดฤดูกาลด้วยผลงานชนะ ผลงานโอ้ยลินพันผลงานนะครับผมชนะ8จาก9นัดในช่วงท้ายนะแล้วก็คำพูดสุดท้ายของมบเลิสกาเน้นเลยนะว่าเราเนี่ยกำลังเดินมาถูกทางแล้วนะแล้วเนี่ยคือการวางรากฐานสาคัญในการสร้างความยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตด,ด้วยนะเออเอาก็ก็อย่างที่บอกแหละ คือตอนนี้พอทุกอย่างมันเริ่มลงตัวทุกอย่างมันเริ่มโอเคขึ้นแล้วมาณนีนะ้มันก็น่าจะมีทิศทางที่ดีนะทั้งตอนนี้และก็ในอนาคตต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าผลงานของเบเลสกาเนี่ยในซีซั่นต่อไปเนี่ยผลงานจะเป็นยังไงที่ตอนนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วก็วันนี้ผมนะัดทุกคนไว้นะเมื่อวานเนี่ยที่ทำไลฟ์ของดีแลบไปใช่ไหมวันนี้ผมนัดทุกคนนะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเจอกันในตัดเกรดแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะประมาณ3ามสี่ทุ่มแล้วกันเดี๋ โอเคแน่นอนเมื่อวานที่บอกไปนะเมื่อวานเนี่ยทำไลฟ์ไปแล้วนะครับผมเรื่องของเลียมดีแลบนะที่เฮียวีโกไปนะครับผมอันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาพูดไปแล้วในไลฟ์เมื่อคืนนะบอกว่าโอ้โหไม่ไม่คิดว่าจะมาแบบไม่คิดว่าจะมามาเป็นเฮียวีโกตอนแบบผมเกือบเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ตอนแรกนึกว่าจะแบบตีสามตีสี่แล้วก็ตื่นมาก็ค่อยว่ากันอา่าไม่ใช่เว้มาเร็วเลยเหมือนกันนะเมื่อวานผมทำไลฟ์ไปแล้วนะพูดคุยกันไปใครไม่ดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างบนแล้วกันนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย มีรายงานจากประมาณ3สื่อนะครับผมที่เอามาเล่าให้ฟังนะมีทั้งนี่แหละเบนเจย์คอบนะครับผมอ่าเบนเจย์คอบของกาเดียนนะแล้วก็ฝั่งของแอตติ UK นะครับผมโดยลอรีบิดเบลนะแล้วก็เดวิดออนซีนะครับผมแล้วก็มาปิดท้ายจากฝั่งของฟาบิสโซโรมาโน่นะเจย์คอบไซเบอร์ของกาเดียนเนี่ยบอกว่าไงเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยจะคว้าตัวดนะีแล็บนะหลังจากจ่ายค่าฉีกสัญญา30ล้านปอนด์ให้กับอิฟสุบิทนะครับผมและก็กำลังเดินหน้าในเสริมทัพนะครับผมเพื่อเพิ่มเติมนะั้นในการสร้างทีมพร้อมลุุ้้นนนนแแชชมมมมมปปป์ใใออออาาาาาาคคคตตต่่่ไภยกกรททีีขงงเเเโซสะพิวด เฟล,ลีกนะแล้วก็คว้าตัวยูฟนะ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยดีแล็ปคือทางเลือกของเชลซีนะครับผมเลือกเชลซีแล้วก็เหนือกว่าแมนยูด้วยเหมือนกันเหน,น,เนือกว่านิวคาสเซิลแล้วก็เหนือกว่าเอเวอเรตนะเนื่องจากว่าต้องการเล่นในฟุตบอลยุโรปและรู้จักกับมาเลสกียจากทีมเยาวชนของแมนซิตี้นะด้านของเชลซีเนี่ยก็ยังสนใจกองหน้ารายอื่นด้วยนะครับผมมันจะเป็นฮูโก้ไอกิคิเต้นะครับผมไปจะมีเซสโก้นะก็ยังอยู่ในแผนด้วยเหมือนกันร่วมถึงนะครับผมกำลังทำข้อตกลงล่วงหน้านะกับ America, กออเมอมมานนเอออมกกก้้างงหหขซสบุดวยืัน ทีนี้เนี่ยถ้าพวกนี้ย้ายทีมมานะครับผมอย่างเช่นเอมเมกานะที่จะย้ายมาในปี2026เนี่ยเชลซี Chelsea เนี่ยกำลังมองหาปีกซ้ายขนาดเท้าขวาเพิ่มเติมนะพร้อมพิจารณาขายนักเตะบางคนออกไปนะเพื่อเปิดทางนะครับผมอย่างเช่นฝั่งของบาเดชิลชารอบาดิซัซี่นะขณะที่อนาคตของเจอรซานโชก็ยังไม่แน่นอนนะแม้จะมีออปชั่นซื้อขาดจากแมนยูก็ตามนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยต้องมารอดูกันนะว่าจะตัดสินใจยังไงซึ่งถ้าสมมติว่าเชลซีไม่เลือกที่จะซื้อซานโชนะก็จะมีทั้งเจมีคิทเท รายงานจากเดบิตออนซิงแอติกยูเคนะครับผมแล้วก็ลอรีวิทเวลนะมีท่านบอกว่าเชลซีและอิฟสบิดเนี่ยบรรลุข้อตกลงนะครับผมในการคว้าตัวเลียมดีแล็บกองหน้าดาวรุ่งนะครับผมทีมชาติชุดยู21ได้แล้วนะด้วยสัญญาค่าจีสัญญานะครับผมประมาณสามสิบล้านปอนด์นะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มเด่นนะยิงไปถึงสิบสองประตูนในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาแม้ว่าต้นสังกัดเนี่ยจะตกชั้นนะแต่ด้วยดีแล็บเนี่ยเคยถูกยืมตัวไปเล่นที่แชมเปี้ยนชิพหลายทีมนะก่อนจะย้ายไปที่กกกกก่นน่่่่่่ออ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 อนนนนนนนะะะะครัับบบบผมมมยยยยยาาาาาททีีีีจจ้้้้แแแซซิิติตตลววฟสเื วรในซัมเมอร์ปี2024นะและกลายเป็นเป้าหมายหลักของหลายสโมสรน,นะทั้งแมนยูนิวคาสเซิ S M I an, ลเอเวอร์ตันฟอเรสต์เอซิมิลานรวมถึงยูเว่ด้วยแต่สุดท้ายเนี่ย เจ้าตัวนะครับผมก็เลือกเชลซีนะที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกขณะที่อยู่นเตดเนี่ยเคยมองว่าเป็นเป้าหมายหลักเลยนะต้องเปลี่ยนแผนอย่างนะครับผมหลังจากที่พลาดฟุตบอลยุโรปไปนะแม้ว่าจะมีข้อสงสัยถึงความพร้อมของดีแลบในการเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งนะแต่อดีตโคต้ชผู้รักษาประตูนะอย่างรีแกรนนะครับผมก็ได้ช่วยขัดเกลาความดุดันและก็สไตล์การเล่นของเขาเนี่ยจนพัฒนาขึ้นมามา,มากๆเลยโดยดีแลบเนี่ยเป็นกองหน้าที่มีความครบเครื่องนะทั้งลูกมงกระจบสกอร์ในกรอบนะครับผมและการกระชากตะลุยจากแดนกลางนะและการมาของเขาเนี่ย มาช่วยแบ่งเบาภาระของนิโคลัสแจ็คสันในฤดูกาลหน้าด้วยนะอย่างที่บอกมาเลยนะครับผมฟาบ์มิโซโลมาโนเลยนะมาปุ้มแบอบกว่าดีแล็บนะครับผมเยาวิกโกย้ายไปที่เชลซีแล้วนะข้อตกลงเนี่ยเสร็จสิ้นค่าสิทสัญญา30ล้านปอนด์จะถูกใช้งานแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช้ออปชั่นซื้อกลับและดีแล็บเนี่ยได้ยอมรับโปรเจกต์ของเชลซีแล้วสัญญาเป็นแบบระยะยาวนะผลกระทบเนี่ยมาจากมาเลเซียแล้วก็ฟุตบอล UCL นะครับผมที่เป็นปัจจัยสําคัญนะและดีแล็บจะมาร่วมทีมเชลซีด้วย เลียมดีแลเนี่ยจะเซ็นสัญญากับ Chelsea เชลซีในอีก24ชั่วโมงข้างหน้านะและหลังจากอิฟสวิทเทานะครับผมอนุญาตให้มีการตรวจร่างกายกันแล้วนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะได้รับ30นะครับผมของส่วนต่างเงินที่ได้นะเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมีเงื่อนไขาการขายต่อในอนาคตนะครับผมกับอิฟสวิททาอยู่เงื่อนไขนะครับผมการซื้อกลับเนี่ยจะไม่ถูกเปิดใช้งานและดีแลจะย้ายมาที่เชลซีนะ ปิดท้ายจากโรมาโน่อีกทีหนึ่งบอกว่าเชลซีเนี่ยได้นัดตรวจร่างกายกับเรียมดีแลบแล้วนะหลังจากข้อตกลงเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยเสร็จสิน้นและค่าสิกสัญญา30ิล้านปอนด์ถูกเปิดใช้งานดีแลบเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเอนโซมาเลสกาซึ่งเป็นปัจจัยสําคัญที่ทําให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะอย่างที่บอกไปคือมาตัดสินใจง่ายมากเลย,เยกับท่ามนมโนนุคินนะเราเป็นดีแลบเรามีเพื่อนที่อยู่ที่เนี่ยเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยลาเวีย พารเมอร์ Palmer, ใช่ป่ะทลนซินที่รู้จักกันใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีซานโชที่เป็นรุ่นพี่ด้วยนะรวมถึงมาเลสกาที่เคยร่วมงานกันรวมถึงโจชิลที่เป็นคนดึงเขามาอยู่ที่แมนซิตี้ด้วยโอ้โหมันปรับตัวง่ายมากเว้ยค่าเหนื่อยมองสมุมสโมสรค่าเหนื่อยค่าตัวไม่แพงด้วยนะแล้วฝั่งของดีแลปอย่างเงี้ยก็คงมองแล้วว่าแม่งย้ายไปนิวคาสเซิล่ะ ย้ายไปนิวคาสเซิลก็ต้องไปแข่งกนะับอีซัคเนาะเออมาแจ็กสันดีกว่าน่าจะตกง่ายกว่าเหมือนกันแล้วฝั่งของแมนยูก็พลาดนิดน,นึงตรงที่ไม่ได้ไปเล่นแชมเปียนลีกเนาะมันเลยทำให้การตัดสินใจคนดีแลบเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ฝั่งของมาเลสกาก็คงอยากจะได้ดีแลบด้วยอยู่แล้วทุกอย่างมันเลยเกิดขึ้นเร็วมากๆเป็นดีลแรกในซัมเมอร์นี้เลยนะอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่นะแล้วผลงานจะเป็นยังไงร,รอติดตามกันแล้วกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะพอเมื่อวานเนี่ยมันมีการเฮวิโกไปใช่ป่ะก็มีคนตาดีไปเห็นโพสตเว้ไปเห็นคอมเมนต์ของเวสซี่โฟฟาน่านะมีการแท็กโรมิโอลาเวียว่ากู๊ดจ็อบเอออาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นการสื่อนะเป็นคือมันคิดได้หลายแบบมากเว้ยอาจจะเป็นเอ้ยเป็นเอเย่นไปกล่อมดีแล็มาหรือเปล่าหรือประมาณนี้หรือหรืออาจจะเป็นการพูดคุยกันเพื่อนๆเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอดูดิเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวดีแล็อาจจะมาก็เป็นไปได้นะเออแต่ก็อย่างที่บอกน่ารักดีเหมือนกันนะครับผมก็ อย่างที่พูดไปแล้วมีเพื่อนอยู่ที่นี่เยอะมันปรับตัวไม่ยากหรอกแล้วก็ถ้าปรับตัวไม่ยากอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟอร์มมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าไม่ต้องปรับตัวเลยเลยนะเล่นอยู่ในพิมยรีกอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีเพื่อนที่เข้าขาดูัใจกันอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยดีแลบมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยอาจากดีแล็บเนี่ยยังไม่จบแค่เท่านี้ยังมีความพวัวพันเกี่ยวกับคนนี้ด้วยนะงั้นก็คือมาร์คิลนะครับผมฝั่งของอิฟซูตต์มันก็หัวไวเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยรายงานจากเจคอบไซเบิร์กของกาเดียนนะแล้วก็ฟาบิโอโซโรมาโนนะครับผมเจคอบไซเบิร์กเนี่ยบอกว่าในขณะที่เชลซีเนี่ยได้ตกลงกันเรื่องของดีแล็บกับอิฟซูตตนะครับผมฝั่งของอิฟซูตตเนี่ยได้แสดงความสนใจอยากจะยืมตัวมาร์คิลกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีของเชลซีไปใช้งานนะแต่เจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้้ตตตตััััดดสสสิิิิินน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 ใจออออออาาาาาาาคขงงงวววววเเเเะฝ่่่่ฟบบโโโรรรมมมีียยยกกกท์ไืล เป็นเป้าหมายหลักนะซึ่งเป็นหนึ่งในโปรไฟล์ที่สาคัญเลยที่ทาให้เคียรอน์แมคเคน่าเนี่ยต้องการมาร่วมทีมนะนี่เป็นเรื่องแยกกับดีวของเรียมดีแลบนะแลวก็เชลซีด้วยเหมือนกันแต่ทั้งสองสโมสรเนี่ยมีความสาคัญที่ดีนะและอิสบิดเนี่ยกำลังผลักดันเพื่อจะคว้าตัวมาคิวไปร่วมทีมด้วยเหมือนกันคือเราจริงๆก็น่าจะเวิร์กก็ได้นะอยู่ในอังกฤษต่อแล้วก็ได้เล่นเต็มเต็มอ่ะแล้วก็สไตล์ก็น่าจะคล้ายๆกับ ฝั่งของฝั่งของเลมดีแลบ D ด้วยเหมือนกันนะตัวสูงเล่นกับบอลได้แล้วก็เป็นฟอลไนได้ด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะว่าสุดท้ายเนี่ยเรมดีแลบ D เกิดขึ้นหรือเปล่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็มาเกวเนี่ยจะย้ายไปที่อิสตวิททาวหรือเปล่ารอติดตามกันนะครับโ okay, อเคอ่ะทีนี้ยังไม่หมดหวังนะเคยพูดไปแล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ยก็บอกไปแล้วว่าเจคอบไซเบิร์กเนี่ยบอกว่าฝั่งของเชลซีจะไม่หยุดแค่ดีแลบแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีรายงานนะจากเรคคอร์ดนะครับผมสื่อในโปนะรตุเกส เชลซีได้ติดต่อกับวิ c ก o ตโยเคเรสและกำลังทำพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ของกองหน้าคนนี้ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันลองสังเกตดีๆนะตอนนี้เนี่ยข่าวข่าวของโยเคเรสอะที่ผัวพันกับทีมอื่นโดยเฉพาะเชลซีเนี่ยมันเงียบไปแล้วด้วยเหมือนกัน ก่อนหน้านี้อ่าอาร์เซนอลก็เหมือนสนใจยูเคเรสใช่ป่ะลิเวอร์พูลก็เหมือนสนใจแมนยูก็เหมือนสนใจแต่ก็ไม่มีใครที่มีข่าวต่อเนื่องเลยตอนนี้กลายเป็นว่าอาร์เซนอลอาจจะได้เซสโกมาแล้วก็ฝั่งของลิเวอร์พูลอาจจะได้เอ็ิกิเก้ไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งมันหมายความว่ายังไงมันอาจจะหมายความว่าทุกคนมันรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าปลายทางของยูเคเรสจะเป็นที่ไหนก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันอาจจะเป็นเชลซีก็ได้นะเออเคยพูดไปอยู่แล้วนะครับผมว่า มันต้องมีการท้าทายกันอยู่แล้วมันต้องมีการพูดคุยมาอยู่แล้วนะครับผมอะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคือสื่อโปรตุเกสเนี่ยรายงานแล้ว อ่ะแล้วก็เดี๋ยวรอดูแลวกันถ้าหนมมันมีแบบฟาบิโซโรมาโน่เดวิดออลสตนหรือแมตต์รอมาเมื่อไหร่เกี่ยวกับดิวของกองหน้าอีกคนนึงนะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ยังลุ้นลุ้นโยเคเรสอยู่นะรวมถึงตัวผมเองเลยอยากได้อยากได้เหมือนกันอยากได้กองหน้าที่ประสบการณ์นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าโยเคเรสกับเชลซีจะมาบรรจบกันได้หรือเปล่าค่าตัวแค่59ล้านปอนด์เท่านั้นเองหูถูกกว่าทั้งแบบเซสโก้ด้วยเอ็กกิปิก้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอลันะ่าเครืปบ อ่ะพอพูดถึงเอ็กซ์กีบิเกไปเนี่ยก็มีข่าวเลยนะครับผมจากฟอร์ดิโอเพเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีนะแล้วก็มีรายงานจากฝั่งของฟาบิโซโรมาโนด้วยนะครับผมฟอร์ดิโอเพเทนเบิร์กเนี่ยมีการบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่าเรียมดีแลบเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับเชลซีแล้วนะและข้อตกลงเนี่ยกำลังก้าวหน้าไปได้สวยเลยเชลซี Chelsea เนี่ยใกล้จะจ่ายค่าสิทธิสัญญาของดีแล็บแล้วเหมือนกันนะแล้วก็เข้าใจว่าการย้ายทีมของดีแล็บเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อการย้ายทีมของอุโกเด็กกีบิเกที่จะมาที่นะเชลซีีีนนนนนนะะะะแลยยยยยยััังงคคคเเดดดิห้้้้้าาาาาาาววววววมมมมพใกกรรรจตตไป่ท บิโสโรมาโนเนี่ยบอกว่าคูโก้เอ็กิพิก้นะครับผมได้รับความสนใจจาก2สโมโสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกนะและเชลซีเนี่ยได้รับการเชื่อมโยงนะครับผมเป็นอย่างมากเลยนะกับกองหน้าของไฮทัพสังร์ดคนนี้โดยมีการคาดการณ์นะว่าความสนใจของพวกเขาเนี่ยจะไม่หายไปแม้ว่าจะได้ดีแลบมาร่วมทีมแล้วก็ตามแต่ยังไม่มีการเจรจาล่วงหน้าจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกันกับเชลซีนะครับผมโดยมีการติดต่อเพื่อทราบสถานการณ์กันอยู่คาดการณ์ว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับผมซึ่งในเวลานัน ได้กองหน้าคนใหม่ในซัมเมอร์นีเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะคาจริงว่าแพง80-84ล้านปอนด์มันมันแพงอยู่นะอาจจะค่าเหนื่อยถูกแล้วมาเนี้แต่ถ้าลองคิดดีๆเออมันไปเซสโก้น่าจะดีกว่าหรือเปล่าเมื่อวานผมก็พูดในไลฟ์ไปแล้วนะลองคิดดูนะกองหน้ามี3ตัวมีเอกิทิเก้ดีแลบแจ็กสัน โอ้โหแล้วมันจะไปเจอกองหน้าระดับยุโรปอะมันจะไปไหวได้ยังไงวะถูกปาะแต่ถ้าสมมตินะอ่ะมี3ตัวมีดีแลปแร็กซันโยเคเรสเอออย่างเงี้ยมันขู่ได้มันแบบมันทาให้มันมันขู่กองหลังฝั่งตรงข้ามได้ทําให้แยงได้ด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยกองหน้าอีกคนหนึ่งผมมั่นใจว่าน่าจะมีอีกสักคนหนึ่งนะจะเป็นแบบเนี่ยจะเป็นเซสโกเอกิบิเก้หรือว่าจะเป็นโยเคเรสรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่3ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครได้ฟังอีกตอนนี้นะฝากกด like กด well share กด well subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อช่องมาดีมีเรืเ่องเราด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคมีขาเข้าก็ต้องมีขาออกนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากเบนเจคอบนะครับผมมีการพูดถึงนะอนาคตของ คริสโตเฟอร์เองคุณครูด้วยว่ามีฝั่งของสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจอยู่ดรวยเหมือนกันเบนจคอบเนี่ยบอกว่า Christopher e. e, คาาริสโตเฟอร์เองคุณครูเนี่ยคาดว่าจะย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้นะและบาเยอร์เนี่ยได้ทำการติดต่อในเดือนมกรานะครับผมและเองคุณครูเนี่ยก็แสดงความสนใจด้วยเหมือนกันเชลซี Chelsea เนี่ยต้องการค่าตัว60ล้านยูโรขึ้นไปในตอนนั้นนะโดยหวังว่าจะได้มากกว่าที่จ่ายไปเองคุณครูนะครับผมพร้อมจะรับข้อเสนอจากบาเยอร์นะและยังเปิดกว้างในการจะอยู่กับพรีเมียร์ลีกต่อไปเข้าใจว่าฝั่งขอออนาาสสเเปร์ับบผมม้ถกกี่ยวท้านนลวก็ีีมมมเใใพจหคสอยาชัดเตนั น,นี้ด้วยเหมือนกันนะแต่การเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ถูกต้องตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยนะเออ ถ้าย้ายไปสเปอร์ก็่าจะเวิร์กเขาน่าจะมีเงินนะ่ะเขาน่าจะมีเงินอยู่แล้วเพราะเขาจะได้ไปเล่นแชมเปียนลีกนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาซื้อไองคุณครูไปร่วมทีมเลยหรือเปล่าคือผมเคยบอกอยู่แล้วว่ากองหน้าจากบุนเดิลซีกาแม่งไม่ค่อยถูกกับเชลซีงไงไม่รู้ว่าเนี่ยและเองคุณครูก็เป็นหนึ่งในคนนั้นด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยไองคุณครูจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนะจะกลับบุนเดิลซีกาหรือว่าจะอยู่ที่ทีเมรลีกรักันนะคบ โอเคเมื่อคืนเนี่ยคนที่ถามเรื่องอนาคตของซานโช่มานะครับผมว่าเป็นยังไงนะรายงานนะครับผมจากสกาดสปอร์ตนะแล้วก็ฟาบิโซโรมาโน่ให้ความกระจ่างมากขึ้นนะครับผมคาเวโซเฮโกเนี่ยของสกาดสปอร์ตนะมีการบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจากับตัวแทนของเจดอนซานโช่นะเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาฉบับใหม่นะครับผมเชลซีเนี่ยต้องการให้ซานโช่อยู่ต่อนะหากสถานการณ์ตกลงเงื่อนไขสัญญาเนี่ยที่สอดคล้องกับโครงสร้างเงินเดือนของสโมสรเนี่ยได้กับซานโช่นะครับผมแล้วก็จะย้ำไปที่เชลซีนะแบบยืมตัวจากแมนเชสสเเเเเเเตตอออร์ยยยูไนนนนน็ดดมมมืื่่่่่ิงหาาาทีีีีีผแลล้วชซะ นในการจะต้องซื้อเขาด้วยค่าตัว25ล้านปอนด์นะแต่เชลซีเนี่ยสามารถเลือกจะจ่ายค่าปรับ5ล้านปอนด์ให้กับแมนยูได้นะเพื่อยกเลิกภาระผูกพันอันนี้นะครับผมซานโชเนี่ยยังมีสัญญากับแมนยูเหลืออยู่อีก1ปีพร้อมอปชั่นขยายอีก1ปีด้วยแมนยูเนี่ยตัดสินใจนะครับผมจะเซ็นสัญญากับเขาเนี่ยในปีในอย่างที่บอกนะเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับผมด้วยราคา73ล้านปอนด์มาจากบูเเซียนดอทมด้วยนะก็ขายมาขายขาดทุนไหมก็มันก็คงขายขาดทุนนั่นแหละ,นะจจะ,ลละเน ฝั่งของเชลซีก็ไม่เล่นด้วยอ่ะถ้าสมมติอยากจะมาจริงๆตอนนี้เชลซีถือไพ่เหนือกว่าใช่ป่ะอดรายงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจากับตัวแทนของซานโชเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อเรียกร้องเรื่องเงินเดือนของเขาซึ่งเป็นจุดสําคัญต่อการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะด,ด้วยเชลซีเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะไม่ตรงกับเงินเดือนปัจจุบันของซานโชที่แมนยูนะและการพูดคุยอย่างเนินๆต่อไปและการตัดสินใจเนี่ยจะถูกเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านอย่างนี้ถูกป่ะถ้าไม่ลดเงินเดือืออออนนนนนนไไมม่่่่่ตเเเ้้ยยยซาาจะะป็งั คือได้ได้ยิ่งถ้าสมมระธานโช์ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอะ่ะค่าเหนื่อยจะประมาณ3ามแสนเลยนะ 3, สามแสนแพงมากแพงมากจริงๆนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้นะคือตอนนี้เนี่ยเชลซีเหมือนจ่ายไหวอยู่ประมาณแสนปลายๆเท่านั้นเองถ้าสมมติประซานโชรับได้ประซานโชวแบบเอ้ยไม่ไม่ได้เน้นเงินเลยอะ่ะ เอ้แยแบบอยู่เชลซีก็ดีเหมือนกันนะคว้าแชมป์ได้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องการกลับแมนยูอ่ะเอ้ยมันก็ต้องลดค่าเหนื่อยถ้าลดค่าเหนื่อยผมคิดว่ายัางไงเชลซีก็น่าจะซื้ออยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องปรับตัวเลยเหมือนกันน่ะก็ <c oughs> จะเป็นแบบเนี้ยกึ่งกึ่งแมนซิตี้สาขาสองเนี่ยที่เขาล้อๆกันเลยเหมือนกันนะ <c oughs> อ่ะก็ะเดี๋ยวรอดูรอดูแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยซานโชจะตัดสินใจยังไงนะแต่การที่จะกลับบุนเดสติก้าไปดอดมูลหรือว่าจะไปเลเวอร์ในเลเวอร์ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าฝั่งคอนเทนท์ฮ ยอมลดหน่อยแล้วก็ไปคุยกันเรื่องแบบโบนัสหน่อยว่าถ้าสมมติทาผลงานได้ดีอาจจะได้โบนัสขึ้นมาเป็นเท่าไหร่สองแสนสองแสนห้าอะไรประมาณนี้ก็ถึงตอนนั้นก็ค่อยไปว่ากันอีกทีก็ถ้าถามผมผมคิดว่าอยากได้นะอย่างน้อยก็มีประสบการณ์ในเวทียุโรปอ่ะเคยเล่นเคยเล่นนัดชิงเคยเล่นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกมาแล้วด้วยซ้ำอ่ะเนาะแล้วก็เนี่ยเล่นนัดชิงของคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็นตัวเป็นตัวทีมชาติด้วยเคยไปเล่นนัดชิงของยุโรปมาแล้วด้วยเหมือนกันมันมัน มันประสบการ์เยอะเออก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยซานโชจะตัดสินใจยังไงแต่ถ้าสุดท้ายไม่ได้มาไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ขอบคุณนะสำหรับซีซั่นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเ่ะเดี๋ยวรอดู้กัน๋ยวไปตัดเกรดกันในคืนนี้นะเจดอนซานโชก็จะอยู่หนึ่งในนั้นด้วยนะครับโอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมเมื่อวานก็มีคนถามเยอะเหมือนกันนะกับโรดิโก้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากอาร์นะครับผมมีการบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่า อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมแรกเลยนะที่เริ่มขยับตัวเรื่องโรนิโกอย่างชัดเจนนะโดยหลังจากปิดดีลนะครับผมมาดินซุปิเมลี่ได้เกือบแน่นอนแล้วเนี่ยกำลังลุกคืบนะครับผมไปหาวิกตอร์โยเคเลสในตำแหน่งกองหน้าบอร์ดบริหารเนี่ยก็อยากจะคว้าโอกาสนะครับผมความไม่แน่นอนของโรนิโกเนี่ย,ยเช่นกันนะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการพูดคุยในระดับที่ยังไม่เป็นทางการนะและยังไม่มีข้อเสนอใดๆยื่นเข้าไปแต่ถ้ามาดริดเนี่ยเปิดขายตลาดขึ้นมาจริงๆนะครับผมอาร์เซนอลเนี่ยก็พร้อมจะอ้าแขนรับเขาทันทีนะที่เอมิเรตสเเดียมเนี่ยโรดรก้เซียาาาะ้กกกลลลบมมรวนเเยยีสแ็ ตีเนลลี่นะครับผมโดยรายแรกเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจราจาสัญญาใหม่นะขณะที่รายหลังเนี่ยมีโอกาสจะย้ายนะครับผมหามีข้อเสนอที่เหมาะสมโดยทีมจากซาอุดเนี่ยเคยยื่นซื้อมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ก่อนนะครับผมแต่อาจจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันด้านของฝั่งเชลซีเนี่ยก็จับตาโรดิโกไม่แพ้ก,กันนะโดยมองว่าเขาเนี่ยคือเพชรเม็ดงามนะสำหรับการรีบูตเกมลุกทางฝั่งซ้ายนะในฤดูกาลหน้า หลังจากที่มนีฮาโลมูดิกเนี่ยถูกแบนจนเสียตำแหน่งนะเจดอนซานโชก็เตรียมจะกลับแมนยูหลังจากจบขับเบอร์ครัพนะครับผมคริสโตเฟอร์เองคุณครูเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกจากทีมนะทำให้แนวลุกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยังเ,เปิดกว้างอยู่นะโรดริโก้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตรงโจทย์กับทุกป,ประการเลยนะครับผมแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเชลซี Chelsea จะยังไม่มีการทาบทามใดๆเกิดขึ้นและตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกยังไม่พูดทุยกันเป็นทางการนะแต่เชื่อว่าจะมีความเคลื่อนไหวตามมาแน่นอนโดยเฉพาะหลังจากพวกเขาเนี่ยได้ไปเล่นยนะูฟ่่าาาแแชมมเเเปีีี้ยยยยนนลลลลกะะตตตรุตดอง กยภาพในการพัฒนานได้อีกนะคาดว่าค่าตัวเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า100ล้านยูโรนะแต่ในมุมของเชลซีนี่คือการลงทุนพร้อมจ่ายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมของมาเลสกาสำหรับฤดูกาลที่พวกเขาเนี่ยวังว่าจะกลับมาควา้ากแชมป์ด้วยเหมือนกันนะลือถามผมอ่ผมว่าลือลือเพราะอะไรเพราะว่าแพงเอาไปซื้อกองหน้าดีกว่าปีกเนี่ยกลับเอานีจริงนะคือโรติโก้อะเล่นฝั่งซ้ายเล่นฝั่งซ้ายอยู่แล้วฝั่งของ เออดีโกวิลเลียมเราก็ชอบเหมือนกันซึ่งนี่โกวิลเลียมค่าเหนื่อยน่าจะถูกกว่านะเคยบอกไปแล้วว่าค่าเหนื่อยของโรดิโกเนี่ยไป2,400 0กว่าปอนแล้วนะถ้าจะย้ายมาจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่ลดนะ่ะ ถ้ามันไม่ลดก็ไม่เอาเหมือนกันถูกป่ะมันจะคล้ายๆของซานโช่เนี่ยแหละเออค่าตัวอะไรประมาณนี้ก็ยังพอเข้าใจได้เหลือสัญญาอีก3ปีกับมาริดเนาะแต่ถ้าจะมาจริงๆมันไม่ลดค่าเหนื่อยผมว่ายากที่เชลซีจะดึงมานะครับผมไปเอาจริงๆอะไปเอาแบบซานโชดีกว่าที่มีประสบการณ์กับทีมมาแล้วมีประสบการณ์ในพีเร์ลีมาแล้ว,มมลวไม่มีอะไรการันตีด้วยนะว่าฝั่งของโรดิโกเนี่ยยามัที่ ฝั่งของพรีเมลีกแล้วมันจะรุ่งหรือเปล่าด้วยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวพี่ชาวอะไรเติมไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดีมีเรื่องเล่าในวันนี้นะอาะคิปี้เป็นข่าววันนี้นะครับผมเชลซีทาบโยเครตอนนะอ่ะเดี๋ยวรอแต่รอดูกันพิจารณาสัญญาเป็นยังไงค่าเหนื่อยเป็นยังไงค่าตัวเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ยังจับตาเอปิกิเก้อยู่นะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นเชลซีหรือว่าเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลได้ไปนะครับผมและก็อย่างสุดท้ายนะอ่ะรอดูแล้วกันนะครับผมว่าเชลซีจะได้โปติโก้มาร่วมทีมหรือเปล่าหรืออยากได้ปีกซ้ายคนอื่นนะขีดอย่างงครับวันนี้ หลายคมมนไม่ได้ตอบคอมเมนตออมมน์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันในตัดเกรดนะสำหรับฤด,ดูกาลนี้นะครับผมก็จะจักระตา้กดรีบกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกดติดตามเพืกอชองบันดีมีเรื่องราวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ